สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มื้อนี้บ่าวยอดก็บ่ได้ไปไสครับผม อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับพี่น้อง ขนฝุ่นลงนาครับพี่น้องครับผม ใกล้แล้วครับ ใกล้จะได้ถึงฤดูกาลปลูกข้าวแล้วครับ เบิดมื้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาขนฝุ่นลงนาครับผม เบิ่งบรรยากาศนาบ่าวยอดนะครับ กำลังครึ้มครับ ฝนกำลังสิมาครับ อ้าว เจ้าครับ เจ้า กำลังเจ้าเอาลงครับผม ครึ้มฝนกำลังมา ฝนกำลังสิมาแล้วครับพี่น้อง เอาครับ ฝุ่นสิเบิดแล้ว บ่าวยอดกะกระท้อนกระท้อนไปทางหลังครับ เพื่อจะให้คนทางหลังเพิ่นตักลงครับ รถไถก็ปล่อยให้มันไปคนเดียวเลยครับพี่น้อง นี่แหละครับผม วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาครับผม ใกล้จะถึงยามไถไฮ่ไถนาแล้ว ก็เอาฝุ่นลงนาครับพี่น้อง เพื่อจะได้ให้ข้าวเฮางามๆครับพี่น้องครับ ได้ฝุ่นได้หยังแล้วก็ข้าวก็สวยครับผม บรรยากาศดีขนาดครับพี่น้อง บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับพี่น้อง นี่แหละครับ ภารกิจวันหยุดบ่าวยอดครับ ขนฝุ่นลงนาครับผม